โดยเฉพาะหมูนี่เยอะหมู บางทีก็มีไก่ป่ามั่ง บางทีก็มีเต่ามั่งเต่านี่นะเวลา มันโดนไฟลวกนะโยมมันกลิ้งตัวมันเต่าดอยเนี่ย ทำโดนไฟมันหนีมันจะกลิ้ง มันจะทิ้งตัวมันเลยม้วนเก็บแข้งเก็บขามัน มันจะม้วนให้ตัวมันกลิ้งลง ผ่านไฟ พอกลิ้งไฟถ้าโชคดีก็รอดไปถ้าไปถูกทาง ข้างล่างที่นุ่มๆนะรอดไปหญ้าเอ้ยน้ำเอ้ย ใบไม้รองไว้เนี่ยแต่ถ้าว่า มันไปเจอหินเนี่ยไปตกใส่ก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยโบ๊ะมันแตกเลยโยม ตายเลย เห็นแล้วสงสารโยมบางทีงูนี่ ตายนี่เป็นกระเสือกกระสน นี่แหละ กรรมพวกนี้แหละมันถึงได้ทำให้คนที่เราไปเห็นนะ อย่าง คนที่อยู่ป่าอยู่ดงเนี่ยเวลาเขาทำบาปทำกรรมเนี่ยเขาตายบางที มันตายแบบแปลกๆนะโยมตายแบบ บอกไม่ถูกเลยมันรุนแรงอาการตายเนี่ยรุนแรงมาก วิบากของคนเนี่ยไปล่าขัดสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหากินทุกอย่างอย่างปลาในทะเลเนี่ย เอาเหยื่อเขาล่อเอามีดขอเขาสับเกาะเขาขึ้นเกาะเขาขึ้นอย่างเงี้ย โอ้บางทีเอาปืนยิงแล้วตัวเขาโตมันไม่ไหวปลาฉลามนี่ลากเขาไม่ได้ปืนจ่อหัวยิงป้ง แล้วตายตายก็ลากขึ้นมาเรือ อย่างเงี้ยนี่แหละวิบากกรรมคนเราเนี่ย เวลาลองดูที่ตอนกรรมก็มาเสนอเหมือนสึนามิ สึนามิที่เกิดทีเนี่ยคนได้ตายที่เยอะๆนะ อินโดปีนั่นตาย เป็นหมื่นเนาะฝังกันน่ะ คนไทยเราก็ตายเยอะนะเนี่ยเขาก็ยังนิมนต์ ให้ไปช่วยแผ่เมตตาให้พวก ที่ตายสึนามิเนี่ยเดือนหน้ามกราโน่น ดูเหมือนจะอะไรที่เขาหลักชุมพรหรืออะไรนู่นแหละ ก็นิมนต์ไปแผ่เมตตาให้อยู่ กรรมพวกนี้โยมถ้าเวลาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันไม่หนีไกล ดูคนที่ยิงปลาเนี่ยบางทีกรรมมันสนองนะ เอาลูกศร ยิงด้วยหน้าไม้ เล็งไปอย่างดียิงปุ๊บลูกศรแทนที่จะวิ่งไปข้างหน้า ดันถอยกลับ ติดเข้าเบ้าตาปุ๊บ ตาบอดเลยโยม เนี่ยอย่างนี้ก็มี เวลาที่เรา ระลึกนึกถึงกรรมเนี่ยอย่างกรรมที่ บางอย่างเราระลึกได้เนี่ย ย้อนไปถึงกรรมที่ตัวเองสร้างมันก็หนีไม่พ้น อาตมาเนี่ย เมื่อสมัย เป็นเณรนะโยม มันก็ไปตามภาษา เนาะ มีอยู่ ตอนหนึ่งกรรมที่ตัวเองจำได้ หนู โยม หนูเนี่ยมันเยอะ มันเข้ามากัดหนังสือ กัดของผ้าห่มอะไรต่างๆอาตมานี่ชอบเล่นดินประสิวโยม ทางเหนือเขาเรียกว่า เฝ้า ทางภาษาภาคกลางก็ดินปืนนั่นแหละ อาตมาเอาอาหารเขาล่อ แล้วก็ เอาเนี่ย เอาเฝ้าดินปืนเนี่ย โรยรอบ และอาตมาเนี่ย ใช้สวิตช์กดเพราะว่า เอาหัวไฟฉายเนี่ย มาฝนแล้วเอา ดินปืนดินประสิวใส่เข้าไป เวลาหนูมันมาเนี่ยกดปุ๊บอย่างเงี้ย กดปุ๊บ มันไฟ มันก็ติดเลยโยมเนาะลึบอย่างเงี้ย หนูโดนเผาทุกราย ทีแรกก็เห็นนะโอ้ตายแล้วเรา ทำกรรมหนัก ตอนนั้นเป็นเณรใหม่ๆโยมเชื่อไหมกรรมมันตอบสนองอาตมายังไง วันหนึ่ง อาตมานี่ โยมตาย เขาเผาศพทางเหนือเขาจะมีจุดพลุไฟตะไลพะเนียงไง เขามาขอให้ช่วยกันเลยทำเขา เผอิญฝนตก ฝนมันตกอาตมาก็ ต้องใช้วิธีคั่วไฟเนี่ย เอาดินประสิวมาคั่วกับพวกภาชนะเป็นกะละมังพวกเนี้ย ให้ไอน้ำมันออกเพื่อจะได้ตี ได้ตอกได้ทำ พลุไฟตะไลพะเนียงได้ดีเนี่ย คั่วไปคั่วไป มือก็คนไปคนไปโยม ลึบ มันติดเฝ้าเพราะมันร้อนนะโยมดินประสิวมันร้อนโดนไฟไม่ได้ พอโดนเข้าไปเรียบร้อยแล้วโยม มือด้านซีกขวาธรรมานี่ไปหมดนิ้วนี่เท่ากับนิ้วกล้วย กล้วยนี่ เนี่ย กล้วยหอมเนี่ย มันพองไปหมดอย่างนี้เลยโยม หน้านี่ไปหมดซีกเนี่ยมันพุ่มอย่างเงี้ย ด้านนี้ไปหมดเลย ผมไม่เหลือหรอกขนเขินเรียบร้อยหมด กรรมที่เผาหนูเนี่ยโยม เนี่ยกรรมของอาตมาจะบอกให้ ตั้งแต่นั่นมาเนี่ยโอ้วีรกรรมอาตมาเยอะแยะสมัยเป็นเณรเป็นเด็กรุ่นเนี่ยนะ โอ้มัน ได้สำนึกอ่ะ มันต้องได้สำนึกถ้าไม่ได้สำนึกมันไม่รู้สึกกรรม